ไป ถีบมันไปเลย สุดยอด มาแล้วไปเส้นทาง พี่บิ๊ก อ้าว จริงดิ
ผ่านครับพี่
นี่เป็นวิดีโอแล้ว สภาพแต่ละคนครับตอนนี้กำลังเฮฮาว่าขากลับไม่สบาย เออ ไปเริ่มต้นที่สไลเดอร์ ระวังสำลักน้ำ เดี๋ยวน้ำจะดูดเข้าฝั่ง นะเริ่มเข้าแล้ว ไม่ค่อยแรงเหมือนตรงนู้นว่ะ มันแรงน้ำค้าง
พร้อมไหมครับ
พร้อม มันเสียวไปจุดๆกูไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่แต่กูก็ไป
โอเคครับ ต่อไปนี่คือภารกิจโดดหอ ซึ่งเราจะทำการกระโดดกัน หน่วยรบพิเศษของเรา กว่าแต่มัน safe กว่า
อันนี้แม่งเหมือนไม่มีอะไรเลย
โอ้ยความสูง ความหัก
ไป โอ้โห น้ำบานไปแล้วครับท่านผู้ชม สาวขึ้นมาครับสาวขึ้นมาน้องหมู มันก็ไม่ยากมันก็ไม่ยาก ว้าว